พบกับหนังสือเสียงนะคะ คุณจักรวาลสุดโหด สอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้ หนี้ 20 ล้านถึงหายไป ผู้เขียนนะคะ เขียนโดยคุณโคอิเกะฮิโรชิ ผู้แปลคุณอภิญญาเตชบุญไพศาล จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อยู่กับหวายนะคะ Stay with Present Studio ค่ะ
คาบเรียนที่ 7 ของคุณจักรวาลที่น่าเรียนที่สุดในจักรวาล ทำให้เงินเก็บในธนาคารจักรวาลเพิ่มขึ้น ด้วยการพูดว่ากริ๊งกริ๊งจนกลายเป็นคำพูดติดปาก ถ้าเข้าใจระบบของเงินแล้ว ให้ลองจินตนาการว่าเงินในบัญชีเงินฝากของตัวเองในธนาคารจักรวาลกำลังเพิ่มขึ้น พร้อมกับพูดเลียนเสียงเหรียญกระทบกันว่ากริ๊งกริ๊งไปด้วย หรือในระหว่างที่พูดขอบคุณจะจินตนาการไปด้วย ก็ได้ว่าเห็นยอดเงินในบัญชีธนาคารจักรวาลเพิ่มขึ้น เวลาที่สั่งความปรารถนาเกี่ยวกับเงิน แทนที่จะบอกแค่ตัวเลขว่ามีเงินเข้ามา1ล้านเยน ให้บอกกับจักรวาลอย่างชัดเจน โดยลงรายละเอียดไปเลยว่าจะเอาเงินไปใช้ทำอะไรบ้าง เช่น ค่าคอร์สอบรมที่จำเป็นต่อการขอใบรับรองคุณวุฒิ 500,000 เยน และค่าเดินทาง 194,300 เยน หาเงินได้ครบภายในวันที่ 29 เมษายนถ้าสั่งความปรารถนาได้อย่างละเอียดชัดเจน จะใช้วิธีเอาสมุดบัญชีที่ไม่ใช้แล้วมาจดบันทึกวันที่ จำนวนเงินในบัญชี และเหตุผลในการนำเงินไปใช้ เพื่อให้ตัวเราเห็นภาพอย่างชัดเจนก็ได้ ที่สำคัญ เนื่องจากเงินคือรูปแบบของพลังงานที่แปรสภาพมาจากความรักและความรู้สึกขอบคุณ เราจึงต้องกำหนดผลลัพธ์ของการใช้เงินให้นำมาซึ่งความสุขของผู้คนจำนวนมาก เช่น เมื่อเราได้รับการรับรองคุณวุฒิแล้ว ลูกค้าก็จะมาที่ร้านได้อย่างสบายใจ คนที่กลับไปพร้อมรอยยิ้มก็จะมีมากขึ้น และจงหมั่นพูดในใจว่ากริ๊งกริ๊งโดยเฉพาะเวลาที่เผชิญกับความยากลำบาก อย่างเช่น เวลาที่ต้องทำงานที่ไม่ชอบ เวลาถูกเจ้านายตำหนิ เวลาวิ่งจ็อกกิ้งแล้วรู้สึกเหนื่อยล้า หรือเวลาทรมานกับการเรียน แล้วค่าแรงสำหรับความยากลำบากเหล่านั้น จะถูกเพิ่มเข้าไปในบัญชีธนาคารจักรวาลของเรา แถมยังได้ดอกเบี้ยสูงจนน่าตกใจ เมื่อเงินเก็บในธนาคารจักรวาลมีมากขึ้น สุดท้ายเงินเหล่านั้นก็จะปรากฏขึ้นในความเป็นจริงด้วย คาถาที่ทำให้ทุกสิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงไปภายใน1สัปดาห์ เมื่อผมหาเงินค่าคอร์สอบรมกับค่าเดินทางได้ครบ และเริ่มเรียนจิตวิทยาที่โตเกียว โลกของผมก็ค่อยๆเปิดกว้างขึ้น ยิ่งได้เรียนรู้เรื่องระบบจิตใจลงลึกมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเข้าใจความจริงของจักรวาลมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการบำบัดด้วยวิธีเปลี่ยนความเชื่อ การบำบัดแบบเกสทาลหรือการสะกดจิตบำบัดแต่ละวิธีที่ถูกพัฒนาขึ้นในประเทศต่างๆเหล่านี้ล้วนมีจุดร่วมกันอยู่ นั่นคือการกำจัดความคิดฝังหัว หรือก็คือความเชื่อพื้นฐานที่ติดแน่นอยู่ในจิตใต้สำนึก แล้วกำหนดความเชื่อพื้นฐานใหม่ด้วยตัวเอง การบำบัดจิตใจเพื่อคลายปมในใจ หรือรักษาโรคซึมเศร้าก็เช่นกัน เพราะมันเป็นการบำบัดจิตใจด้วยการกำจัดสิ่งที่ติดขัดอยู่ในจิตใต้สำนึก แล้วทำให้จิตใจกลับไปมีสภาพดีนั่นเอง วิธีการบำบัดจิตใจเหล่านี้มีหลายส่วนที่สอดคล้องกับสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากคุณจักรวาล ทั้งการทำความสะอาดจิตใต้สำนึกด้วยการพูดว่าขอบคุณ รักใคร่ปองดองกับจิตใต้สำนึกด้วยการพูดว่ารักนะ แล้วก็สั่งความปรารถนากับจักรวาลด้วยความเชื่อพื้นฐานแบบใหม่ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ผมเรียนรู้มาจากคุณจักรวาล ซึ่งผมรู้สึกว่ามันสอดคล้องกับวิธีการบำบัดจิตใจ ในระหว่างที่ผมเรียนจิตวิทยาและการโค้ชลูกค้าที่มาอุดหนุนสร้อยข้อมือก็เริ่มขอให้ผมช่วยบำบัดจิตใจให้ด้วย เมื่อเกิดเรื่องดีๆขึ้นกับลูกค้าเหล่านั้น และพวกเขานำไปเล่ากันปากต่อปาก ลูกค้าก็ยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้น สุดท้ายร้านของผมก็เต็มไปด้วยความรัก ความรู้สึกขอบคุณ และเงิน พลังของจักรวาลเป็นสิ่งที่น่าทึ่งจริงๆ ตอนนี้ผมไม่เคลือบแคลงสงสัยในตัวคุณจักรวาลอีกแล้ว แถมยังเกิดความรู้สึกว่าอยากถ่ายทอดระบบของจักรวาลที่วิเศษสุดนี้ให้กับผู้คนจำนวนมากด้วย สาเหตุก็เพราะในระหว่างที่ผมเล่าเรื่องคำพูดติดปากสุดเจ๋ง และระบบของจักรวาลที่ได้เรียนรู้จากคุณจักรวาลให้ลูกค้าที่มาอุดหนุนสร้อยข้อมือฟังนั้น บางคนก็บอกผมว่าอยากฟังให้ละเอียดขึ้น ตอนนั้นเองคุณจักรวาลพูดกับผมว่า นี่โคอิเกะ นายจะพูดเรื่องจักรวาลในร้านที่มีคนอยู่แค่ไม่กี่คนไปถึงเมื่อไหร่กัน เลือกสถานที่เหมาะๆ แล้วเล่าให้คนจำนวนมากฟังสิ เอ๊ะ จะให้เล่าต่อหน้าคนจำนวนมากเหรอครับ คุณก็รู้นี่ครับว่าผมไม่ถนัดพูดต่อหน้าผู้คนนะ โคอิเกะตอบ อย่าบ่นให้มากนักเลย ฉันอุตส่าห์สอนให้คนที่เคยร้องไห้ขี้มูกโป่งอย่างนายเติบโตมาได้ถึงขนาดนี้ นายต้องเล่าเรื่องราวมหัศจรรย์นี้ให้โลกรับรู้สิ นี่แหละคืองานต่อไปของนาย เรื่องราวมหัศจรรย์ เหมือนเรื่องของเฮเลนเคลเลอร์ที่หูหนวกและตาบอด แต่กลับพูดอ่านและเขียนได้หรอ อืม ใช่เลย เธอเป็นคนที่มหัศจรรย์จริงๆ ส่วนฉันก็เปรียบเสมือนคุณครูซัลลิแวนที่สอนเธอนั่นแหละ จะว่าไป นายมีลูกค้าที่ทำงานด้วยสื่อด้วยนี่นา ลองปรึกษาเขาดูสิ คุณจักรวาลตอบ เฮ้ย อย่างเงียบสิ อย่ามัวแต่คิดมากด้วยสมองอันน้อยนิดของนาย ห้ามเมินคำใบ้ของฉันนะ คำใบ้อะไรกัน คุณแค่อยากจะชื่นชมผลงานของตัวเองมากกว่ามั้ง แง่สิ ที่นายมีวันนี้ได้ก็เพราะฉันใช่ไหมล่ะ มนุษย์น่ะจำเป็นต้องรู้ระบบของจักรวาล แล้วก็อย่างที่บอกไป จักรวาลสร้างปาฏิหาริย์ได้อย่างไม่จำกัด เพราะงั้นนายต้องรีบบอกให้คนจำนวนมากสั่งปาฏิหาริย์ และสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ บอกต่อให้คนรอบตัวได้รู้ด้วย ไม่ใช่รู้อยู่คนเดียว เพราะทุกสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านายก็คือตัวนายเองไงล่ะ หา เอ๊ะ คุณพูดอะไรนะ ตัวผมเองเนี่ยเหรอ
จบแล้วนะคะกับหนังสือเสียงคุณจักรวาลสุดโหดสอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้หนี้ 20 ล้านถึงหายไปค่ะกับ Stay with Present Studio นะคะ แล้ววันนี้ไปแล้วนะคะ พบกับหวาย Minim Positive Accessory ค่ะ พลังงานดีๆ เริ่มต้นได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ